ครับคลิปนี้เรามาดูกิจกรรมค้นหาเส้นทางกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ข้าวปุ้นต้องการไปเก็บแอปเปิลนะครับที่ท้ายสวนนะครับ แต่เส้นทางที่ข้าวปุ้นนะครับ จะเลือกเดินนั้นจะต้องเป็นเส้นทางของพหุนามที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆช่วยข้าวปุ้นหาเส้นทางหน่อยนะคะ โอเค กำลังสองสมบูรณ์นะครับ จะมีด้วยกัน2สูตรนะครับ อันนี้น้องต้องจำนะครับ ไม่จำน้องจะเรียน เรื่องพหุนามไม่รู้เรื่องนะครับ ท่องสูตรที่1ท่องว่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง นี่คือสูตรแรกนะครับ สูตรที่2เราจะท่องว่า a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสอง โอเค ตัวไหนนะครับที่จะสามารถจัดอยู่ในรูป2สูตรนี้ได้นะครับ เราก็จะวงกลม ตัวนั้นนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยมันจะจัดไม่ได้นะครับ ข้อสังเกตของกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยคือ ตัวข้างหน้าเนี่ย กับตัวข้างหลังเนี่ยนะครับจะเป็นตัวเลขที่ถอดรูทลงนะครับส่วนใหญ่เนาะ ไอตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรยกกำลังสองได้6เนี่ยนึกไม่ออกนะครับ มันติดรูทนะครับรูท6นะครับ ตัวแรกที่เราจะวงก็คือตัวนี้ครับ เหตุผลที่ วงตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้จะสามารถจัดอยู่รูปกำลังสองสมบูรณ์สูตรที่2ได้นะครับเดี๋ยวตัวนี้ขอลบด้วยกันนะครับเดี๋ยวมั่วนะ จัดเป็นหน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลัง2คูณ15ได้30นะครับแล้วก็บวกหลังกำลังสอง15กำลังสองได้225นะครับ โอเค มาแล้วครับตัวที่1นะครับ ตัวนี้จัดไม่ได้นะครับ เพราะว่า30นี้ถอดรูทไม่ลงนะครับ ตัวนี้48นะครับก็จะ ถอดรูทไม่ลงเช่นกันนะครับ โอเค ต่อไป บรรทัดที่2นะครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง วิตัวนี้จะจัดได้นะครับตัวนี้จะจัดได้ ตัวนี้จะจัดได้นะครับ จัดอย่างไร ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้จะจัดเป็นหน้ากำลังสองนะครับ หน้ากำลังสอง 3x ทั้งหมดกำลังสองได้ 9x กำลังสองบวก2หน้าหลังนะครับหน้าก็คือ 3x นี่แหละ ตัวหลังนะครับ2คูณ 3x เนี่ยมันจะได้ 6x 6x ไปคูณ7นะครับ มันจะได้ออกมาเป็น42x นะครับแล้วบวกหลังกำลังสองก็คือ7กำลังสองได้49มันจะมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองครับ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ18กำลังสองได้324นะครับในคอร์สม.1 เทอม1นะครับพี่แบงก์ก็จะให้น้องๆเนี่ยท่อง1กำลังสองถึง25กำลังสองนะครับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่ ยังท่องไม่ได้ก็ลองท่องให้ได้นะครับ1ยกกำลังสองเท่ากับ1 2ยกกำลังสองเท่ากับ4 3ยกกำลังสองเท่ากับ9ไปถึง25กำลังสองเท่ากับ225นะครับตัวนี้มันจะกลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลัง2คูณ18ได้36นะครับ บวกหลังกำลังสองก็คือ18กำลังสองได้324 81x กำลังสอง ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นกันนะครับ81x กำลังสองนะ ตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เช่นกัน ขอใช้ปากกาสีแดงแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มตาลายนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้จะกลายเป็น หน้ากำลังสอง ลบ2คูณหน้าคูณหลัง บวกหลังกำลังสองนะครับ2กำลังสองได้4มันก็จะออกมาเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง หน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง เอาตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่เอา 4x กำลังสอง25นี้ถอดรูทไม่ลง ต่อไป บรรทัดที่3นะครับ บรรทัดที่3ตัวแรกไม่ได้ครับ ตัวที่2ก็ ไม่ได้นะครับไม่ใช่กำลังสองสมบูรณ์ มันจะเป็นตัวนี้ครับที่ได้ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน ตัวนี้นะครับมันจะเป็นหน้ากำลังสองนะครับลบ2หน้าหลังหน้าคือ x หลังก็คือ21นะครับ บวกหลังกำลังสองก็คือ21กำลังสอง ออกมาเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง ต่อไปบรรทัดที่4ครับตัวนี้ไม่ได้ครับ5 4 20ตัวนี้ไม่ได้ครับ11ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้ วงตัวนี้ไว้นะครับ หน้ากำลังสอง หลายคนงงว่าเอ้ยทำไมพี่แบงค์ดูเร็วจัง ประสบการณ์ในการทำโจทย์เนาะเดี๋ยวน้องๆทำโจทย์เยอะเดี๋ยวน้องก็จะเก่งขึ้นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นี่ มันจะกลายเป็น 11x บวก1ทั้งหมดกำลังสอง เป็นกำลังสองสมบูรณ์ต่อไปนะครับตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ครับตัวนี้ ประสบการณ์ในการทำโจทย์นะครับหน้ากำลังสอง บวก2คูณหน้าก็คือ 10x หลังก็คือ1นะครับ บวกหลังกำลังสอง ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง ตัวนี้ก็ได้เช่นกัน นะครับตัวนี้ไม่ได้ โอเค ตัวนี้นะครับ มันจะจัดเป็น ขอใช้ปากกาสีแดงมาช่วยครับ ตัวนี้มันจะจัดเป็น หน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลัง2 2 4 4 3 2บวกหลังกำลังสอง นี่ ต่อไปนะครับบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับ บรรทัดสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้3 7 21ตัวนี้จัดได้นะครับแต่ว่าจัดยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวจัดให้ดูเนาะ อ่ะวงไว้ก่อน ตัวนี้จัดได้ นะครับตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับเส้นทางไปเก็บแอปเปิลก็อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะมาตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดรูปตัวนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเขียนโจทย์ก่อนนะครับ 9 x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2อันนี้จัดยากสุดนะครับตัวสุดท้ายนี้จัดยากสุดลบ42คูณ x ลบ2นะครับ แล้วก็ บวกกับ49มาเรามาดูวิธีการ จัดตัวนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์กันนะครับ อะไรยกกำลังสองได้9ก็คือ3นะครับเราต้องรวบเป็น3นะครับคูณด้วย x ลบ2ทั้งหมดเนี่ยกำลังสอง หน้ากำลังสองครับลบ2คูณหน้า นี่ คูณหลังครับ บวกหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้หน้า คือตัวนี้นะครับ ลบกับหลังนะครับ ทั้งหมดกำลังสองนี่คือวิธีการจัดนะครับเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนาะ โอเคก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับนี่คือการ ตัวนี้ยากที่สุดนะครับ อย่าลืมลอง ปิดวิธีทำที่แบงค์สอนนะครับ แล้วก็ลองฝึกเขียนเองในตัวสุดท้ายเนี่ยครับ แล้วน้องก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ